เดินหน้าช่วยเหลือสังคมด้วยการเปิดเพจเราต้องรอดร่วมกับเพื่อนๆเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยติดเชื้อโควิด-19 ที่ยังไม่ได้รับการรักษาจนหลายคนชื่นชมในความเป็นคนดีมีน้ำใจของพิธีกรสาวหมวยและล่าสุดซึ่งดีเจภูมิบอกว่าเมียเก็บผม @ladydna เป็นคนสุดยอดมากครับช่วยเหลือสังคมเยอะมากล่าสุดขอโอนตังไปช่วยก็ไม่เอาตอนแรกนึกว่าแค่แกล้งบ้าในทีวีที่ไหนได้บ้าจริงตังไม่เอาอีกทั้งยังโพสต์ภาพแชทไลน์ลง IG Story ด้านได๋ ไดอาน่าก็ได้รีโพสต์ภาพแชทดังกล่าวลง IG Story เช่นกันและเขียนข้อความว่าอยากได้จะตายแต่กลัวดราม่าท่ามกลางคอมเมนต์ที่ชื่นชมความสวยและจิตใจดีของไดเป็นจำนวนมากอาทินี่คือสวยจริงสวยทั้งใจทั้งหน้าตาสวยทั้งความคิดสุดยอดมากค่ะเป็นนางเอกทั้งในจอนอกจอที่รักมากๆพี่ไดคือนางฟ้ามาโปรดค่ะและอื่นๆ